สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้ได้นี่มา มะตูมต้มค่ะ เรามา บายโบก บายโบกมะตูมค่ะ บายโบกข้าวเหนียวมาค่ะ ลงมือเลยผ่าก่อนค่ะ นี่ค่ะ เนื้อมะตูมต้มนะคะ อันนี้ต้มเสร็จแล้ว นี่เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ขูดเอาเนื้อมันนะคะ นี่ขูดเอาเนื้อมันอย่างนี้ ขูดเอาเนื้อมะตูม อย่างนี้เลยค่ะ ไม่รู้น้องสาวซื้อมาจากไหน <laughs> น้องสาวซื้อมาค่ะ ต้มอย่างดีเลยใครไม่รู้ต้ม นี่อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็ นำข้าวเหนียวค่ะ นำข้าวเหนียวอย่างนี้เลยใส่ลงไป บายโบกมะตูมค่ะ ได้กินแล้วค่ะบายโบกมะตูม คลุกเลยค่ะ คลุกมะตูม ไม่อยากใช้มือค่ะ <laughs> อย่างนี้เลยค่ะ คลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเนื้อมันกำลังเข้าเนื้อแล้วค่ะ เห็นไหม น่ากินมากเลยอุ้ยอยากกินนานแล้วค่ะ แต่หามะตูมไม่ได้ เคยสั่งในเน็ต สั่งแล้ว เขายกเลิก <laughs> เขายกเลิกก็เลยไม่ได้กิน อุตส่าห์เตรียมแบบหุงข้าวเหนียวไว้ เตรียมข้าวเหนียวไว้หุง ไว้นึ่งค่ะ ไม่ใช่หุง อย่างนี้เลยค่ะ ต้องให้มันเหลือง ถึงจะอร่อยค่ะ หากินยากนะคะเนี่ย ผลไม้โบราณ ไปสมัยเด็กๆเนาะมันจะมีต้นมะตูมอยู่ ต้นหนึ่งอะค่ะ มันจะร่วงลงมาแล้วก็ไปเก็บ ไปแบบส่องทุกวัน เพื่อจะเก็บ มะตูม ได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็มาบายโบกกับข้าวเหนียวโบกกับข้าวเหนียวอย่างนี้แหละค่ะ บายเขาเรียกบายข้าวเหนียว ภาษาอีสานบายข้าวเหนียว เห็นไหมคะนี่ อย่างนี้เลย น่าทานไหมคะ ชิมค่ะ <laughs> อร่อยมาก หอมมะตูม เอาไปต้มแล้วเนื้อเขาจะขูดง่ายค่ะ เนื้อเขาจะไม่แข็ง เนื้อเขาจะนิ่ม อร่อย อร่อยมากเลย อร่อยจังเลย ไหนเยอะมาก อร่อย <laughs> หิวข้าวค่ะ เพิ่งมาถึงบ้าน อร่อยมาก หิวค่ะ หิว หมดแล้วค่ะ โอ้โห เลี่ยง ตรงนี้ก็กินได้นะคะเนี่ย ขูดเอาอย่างนี้ ถ้าโดนเม็ดมันจะขมค่ะ ขูดเอาเนื้อมันอย่างนี้ กินเล่นก็อร่อย มันจะไม่ค่อยหวานนะคะ มันจะออกมันๆ อย่างนี้ก็ได้ ข้าวเหนียว นี่ อย่างนี้ค่ะ อร่อย อร่อยมาก ใครที่ยังไม่เคยทานลองทำทานดูนะคะ สูตรนี้ <laughs> สูตรโบราณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย